ตอนที่เราเห็นหน้าตาอักษร Greek ครั้งแรกเนี่ยเราคงจะรู้สึกคุ้นๆใช่ไหมว่าหน้าตาแบบมันคล้ายกับภาษาอังกฤษหรือว่าอักษรละตินที่เราเคยเรียนกัน เพราะว่าอักษรละตินเนี่ยพัฒนามาจากอักษร Greek แล้วสงสัยหรือเปล่าว่าอักษร Greek เนี่ยเขาเอามาจากใครต่ออีกหรือเปล่า แล้วถ้าผมบอกว่าอักษรไทยเองก็มีบรรพบุรุษร่วมกันกับอักษร Greek เนี่ยคุณจะเชื่อหรือเปล่า วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอักษรที่น่าจะออกลูกออกหลานมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับนั่นก็คืออักษรพ่อทุกสถาบันอักษรฟินิเชียนนั่นเอง เรามาดูแผนภาพนี้กันก่อนนะครับ ภาพนี้เนี่ยจะแสดงถึงอักษรต่างๆในโลกที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับ แล้วก็สามารถสืบหาต้นตอกลับไปถึงบรรพบุรุษเดียวกันนะครับ นั่นก็คือเฮโรกลิฟของอียิปต์ แม้ว่าเฮโรกลิฟเนี่ยจะเป็นอักษรแรกๆของโลกนะครับ แต่จากภาพเราจะพบว่าอักษรที่เป็นต้นตอแตกแขนงให้กับอักษรอื่นมากที่สุดเนี่ยเป็นอักษรที่มีชื่อว่าฟินิเชียนนะครับ แขนงหนึ่งเนี่ยจะแตกออกไปเป็นตระกูลของ Greek นะครับไปทางฝั่งยุโรป อีกแขนงนะครับก็คือ Aramaic ที่จะแตกออกในแถบตะวันออกกลางนะครับ อย่างเช่นตัวอาหรับิกนะครับ แล้วก็ฮีบรู แล้วก็อีกแขนงหนึ่งก็จะแตกไปเป็นอักษรพรามีนะครับ ซึ่งจะกลายเป็นหลานออกมามากมายนะครับ ในแถบเอเชียใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้สายที่แตกออกมาจากอักษรพรามีเนี่ยก็จะกลายเป็นบรรพบุรุษของอักษรไทยของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้เรียกได้ว่าอักษรฟินิเชียนนี่มีบุคคลอันใหญ่หลวงนะครับ ต่ออักษรเขียนของโลกเนี่ย เพราะฉะนั้นเราลองมาทำความรู้จักชาวฟินิเชียนที่เป็นเจ้าของอักษรดูดีกว่า ชาวฟินิเชียนเนี่ยคือกลุ่มชนชาติซีมิติกนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่แถบลีแวนนะครับ หรือก็คือแถวอิสราเอลปาเลสไตน์ในปัจจุบัน พวกเขาไม่ได้อยู่เป็นอาณาจักรเดี่ยวๆนะครับ แต่เป็นอาณาจักรนครรัฐแยกๆกันแบบชาว Greek นะครับ เมืองที่สำคัญของฟินิเชียนก็คือไทร์ซีดอน แล้วก็บีบลอสนะครับ ชาวฟินิเชียนเนี่ยเป็นชนชาติที่เดินเรือเก่งนะครับ ค้าขายก็เก่ง พวกเขาก็เลยมีพื้นที่อาศัยอยู่ตามชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนเป็นหลักนะครับ จากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยตั้งเมืองไปไกลถึงยิบรอลตาเลยทีเดียว นอกจากนี้นะพวกเขายังเป็นคนก่อตั้งเมืองคาเทจนะครับ ที่จะกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่กับโรมในอนาคตนะครับ แล้วถ้าถามว่าตอนนั้นเนี่ยโรมไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าสมัยที่ฟินิเชียเจริญรุ่งเรืองเนี่ย เมืองไทร์ที่มีอิทธิพลขึ้นมาเกือบพันปีก่อนพระเยซูเกิดนะครับ แล้วก็อีกประมาณ สองร้อย ปีต่อมาเนี่ยถึงจะก่อตั้งคาเทจ แล้วก็โรมันเนี่ยจะไล่เริ่มกลายเป็นสาธารณรัฐในอีก สามร้อย ปีต่อมา หมายความว่าช่วงเวลาที่ชาวฟินิเชียนลอบเล่นเข้าไปในเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยโรมันยังเป็นวุ้นอยู่เลย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าชาวฟินิเชียนเนี่ยมีอักษรตัวเองมาได้ไง ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าอักษรฟินิเชียนเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากเฮียโรกลิฟ ลักษณะของเฮียโรกลิฟเนี่ยก็คือเป็นอักษรไว้เล่าภาพเป็นหลัก ไว้เล่าเรื่องราวทางศาสนา จากที่เราเห็นมาก่อนนะครับตามภาพผนังถ้ำอียิปต์โบราณเนี่ย ทีนี้ก็ลองจินตนาการว่า เฮโรกลิฟเนี่ยคล้ายกับอักษรจีนนะครับก็คือเป็นอักษรภาพแทนรูปธรรมนามธรรมนะครับต่างๆหนึ่งคำหนึ่งรูป เพราะฉะนั้นอักษรพวกนี้เนี่ยมีจำนวนเยอะมากนะครับก็อ่านนึกภาพคล้ายๆอักษรจีน มีจำนวนแบบหลักร้อยถึงหลักพันนะครับแล้วก็การเขียนเองเนี่ยก็เขียนได้หลายทิศทางนะครับทั้งขวาไปซ้ายซ้ายไปขวาบนล่าง หรือว่าแม้แต่สลับไปมานะครับแม้อักษรจีนเนี่ยจะเป็นการวาดง่ายๆแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเฮโรกลิฟเนี่ยเป็นภาพที่ซับซ้อนนะครับการเขียนแต่ละตัวก็ยุ่งยากตาสีตาสามาใช้ก็คงจะไม่ไหว ก็เลยมีกลุ่มแรงงานในอียิปต์นะครับที่เป็นชาวคานาอันเนี่ยหัวใสเอาเฮโรกลิฟเนี่ยมาปรับให้เรียบง่ายขึ้น นอกจากนี้นะครับพวกเขายังใช้หลักการที่เรียกว่า acrophony โดย acros เนี่ยแปลว่าสูงสุดบนสุดนะครับเหมือนกับคำว่า acropolis ส่วน phone ก็คือเสียง หมายถึงการเอาเสียงแรกสุดของคำเนี่ยมาใช้แทนเสียงอักษร ตัวอย่างคืออันนี้นะครับ นี่คือหน้าตาอักษรภาพของอียิปต์ ส่วนนี้คือรูปที่ชาวคานาอันเนี่ยเอามาปรับให้มันง่ายขึ้น มันก็คือรูปหัววัวนั่นเอง โดยไอ้คำว่าวัวในภาษาของคานาอันเนี่ยเขาเรียกว่าอาเลฟนะครับ ซึ่งเสียงแรกของคำก็คือเสียง glottal stop หรือว่าก็คือเสียงออ่างของเรา เพราะฉะนั้นอักษรแรกที่เป็นรูปวัวเนี่ยพวกเขาก็เลยเอาใช้แทนเสียงออ่างไปเลย อ้าวนี่ก็คือความต่างของอักษรที่ชาวคานาอันทำกับเฮโรกราฟิกนะครับ เพราะว่าเฮโรกราฟิกเนี่ยไอ้ที่เป็นรูปวัวเนี่ยแทนคำว่าวัวนะครับ ส่วนอักษรของพวกเขาเนี่ยแทนเสียงที่เป็นเสียงเหมือนออ่าง ลองยกตัวอย่างเป็นอักษรไทยก็ได้นะครับ ถ้าสมมติผมเขียนขึ้นมาเป็นกอไก่เนี่ย เราก็จะสงสัยว่ามันหมายถึงอะไร มันไม่มีความหมายครับ มันมีแต่เสียงกอ แต่ว่าถ้าเป็นในหลักการของเฮโรกราฟิกเนี่ยเขาบอกว่าไอเนี่ยกอไก่เนี่ยมันหมายถึงไก่โดยตัวมันเองเลย ก็คือถ้าเราเจอรูปกอไก่แบบเนี้ยเรา มันจะอ่านว่าไก่ ไปเลยนะ เป็นตัวนี้เป็นคำไปเลย เราไม่ต้องเขียนสระไอแล้วก็ไม้เอกนะครับ เพราะว่าไอตัวอักษรเนี่ยหมายถึงไก่ในตัวมันเองอยู่แล้ว สิ่งที่ชาวคานาอันทำนะครับก็คือเปลี่ยนจากคำว่าไก่เนี่ย ให้จากที่กอไก่แทนคำว่าไก่ไปเลยเนี่ยให้มันแทนเฉพาะเสียงอย่างเดียวก็คือเสียงกออันนี้ก็คือแสดงเสียงนะครับว่าเป็นเฉพาะเสียงกออย่างเดียว มันไม่ได้หมายถึงไก่ พอพวกเขาเปลี่ยนหลักการกำหนดอักษรเนี่ยจากที่ใช้แทนคำคำหนึ่งไปเป็นแทนแค่เฉพาะเสียงเนี่ย ในภาษาของชาวคานาอันที่มีเสียงพยัญชนะประมาณ ยี่สิบกว่าเสียงเนี่ยทำให้อักษรพวกเขาเนี่ยสามารถลดจำนวนลงจากหลายร้อยตัวของฮีโรกราฟิกเนี่ยกลายเป็นเหลือแค่ ยี่สิบ กว่าตัวได้นะครับนี่จึงเป็นที่มาของอักษรรุ่นพ่อของฟินิเชียนนะครับที่ถูกเรียกว่า โปรโตซีไนติก ต่อมาหลังจากวัฒนธรรมอียิปต์เนี่ยค่อยๆเริ่มเสื่อมลงนะครับชาวฟินิเชียนซึ่งสืบทอดมาจากชาวคานาอันโดยตรงนะครับก็พัฒนาโปรโตซีไนติกจนกลายมาเป็นอักษรฟินิเชียนก็จะมีหน้าตาแบบนี้นี่เองครับสิ่งที่ชาวฟินิเชียนพัฒนามาก็คือหน้าตาอักษรเนี่ยมันจะดู abstract ขึ้นนะครับเริ่มลองไม่เป็นมองไม่เห็นเป็นรูปวัวแล้วนะครับ แต่จะรู้สึกว่าหน้าตาเนี่ยมันเริ่มจะคุ้นๆนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกนะเพราะว่าอักษรอาเลฟเนี่ย รูปวัวที่เคยแทนเสียงอของฟินิเชียนเนี่ยจะแปลงร่างไปเป็นอักษรแรกของ Greek ที่มีชื่อว่าอัลฟานั่นเอง นอกจากนี้พวกเขายังสร้างมาตรฐานให้มีการเขียนคงที่นะครับ เขียนจากขวาไปซ้ายนะครับ ไม่เหมือนกับสองอันก่อนหน้านี้นะครับที่ไม่ได้มีหลักการเขียนไว้ชัดเจน สงสัยหรือเปล่าครับว่าทำไมมันเริ่มจากการเขียนจากขวาไปซ้าย ไม่ใช่เขียนจากซ้ายไปขวาเหมือนที่เราคุ้นชินกันเป็นปกติ จริงๆมันยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดนะครับ แต่ว่าเขาสันนิษฐานกันอย่างหนึ่งก็คือเป็นผลมาจากสื่อกลางที่เราใช้เขียนอักษร สมัยก่อนวัตถุที่นิยมใช้เขียนใส่อักษรเนี่ยไม่ใช่กระดาษนะครับ แต่ว่าเป็นก้อนหิน วิธีเขียนก็คือใช้ค้อนตอกลงบนสิ่ว แล้วก็ให้สิ่วมันไปลงในหินให้กลายเป็นอักษรนะครับ ก็คิดภาพเหมือนอักษรของอียิปต์โบราณที่เราได้รู้ดูไปเมื่อกี้ ทีนี้ลองจินตนาการครับว่าถ้ามือข้างหนึ่งจับสิ่ว อีกมือข้างหนึ่งจับขวานฮะคุณจะใช้มือไหนจับอะไร ถ้าคุณถนัดขวาเหมือนผมนะครับ คุณน่าจะใช้มือขวาจับค้อนแล้วก็มือซ้ายจับสิ่วใช่ไหม แล้วก็ถ้าพอลองจินตนาการให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนเขียนอักษรลงหินด้วยสิ่วกับค้อนเนี่ย จะพบว่าเขียนจากขวาไปซ้ายเนี่ยจะสะดวกกว่านะครับ ก็คือเอามือซ้ายจับสิ่วเล็งไว้ แล้วมือขวาก็ตอกให้สิ่วมันลงไปบนหิน ทีนี้อักษรที่เกิดจากซ้ายไปขวาเนี่ยน่าจะมาจากปัญหาที่ว่าถ้าเขียนบนกระดาษจากขวาไปซ้ายด้วยหมึกเนี่ย แล้วคุณถนัดขวาเนี่ยหมึกมันน่าจะเลอะมือใช่ไหมครับ เหมือนกับที่คนถนัดซ้ายเขียนซ้ายไปขวาเนี่ย อ่า ก็น่าจะหมึกเลอะมือเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนั้นจริงไหมคนที่ถนัดซ้ายลองมาเล่าดูได้นะครับ ว่าถ้าเขียนซ้ายไปขวาเนี่ย อ่า ใช้มือซ้ายเขียนแล้วหมึกมันจะเลอะมือหรือเปล่า อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ต้องพูดถึงนะครับ ก็คือมันได้แปลงร่างจากอักษรภาพแบบเฮโรกลิฟิกเนี่ยเป็นอักษรพยัญชนะล้วนนะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกว่าอักจาด ถ้าสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือประเภทอักษรหนึ่ง ซึ่งจะไม่มีการเขียนกำกับสระไว้เลย ไม่เหมือนกับอักษรประเภทอื่นที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ซึ่งเราจะยังไม่พูดลงลึกในประเภทอักษรกันในคลิปนี้นะครับ อาจเก็บไว้เล่าแยกเป็นหัวข้อตัวเองในภายภาคหน้า เอาเป็นว่าให้เข้าใจด้วยกันก่อนว่าอักษรฟินิเชียนเนี่ยไม่มีสระ มีแต่ตัวพยัญชนะ แล้วทีนี้คนอ่านเนี่ยเขาจะอ่านให้ถูกได้ไง ใช่ไหม หลักการของมันก็คือให้คนอ่านเนี่ยเดาเอาเองนะครับว่าคำนี้เนี่ยต้องออกเสียงสระอย่างไรตามบริบทต่างๆของคำ ถ้ายังสงสัยนะว่าทำได้ไงเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างง่ายๆที่ทำให้พอเห็นภาพได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าผมเขียนคำนี้มาให้เนี่ยจะพอเดาออกไหมครับว่าคำนี้เนี่ยมันอ่านว่าอะไร อันนี้ไม่ใช่คำย่อนะครับ แต่ว่าเป็นประโยคที่ตัดสระออกทั้งหมด ซึ่งผมตั้งใจจะเขียนคำว่าสวัสดีครับ แบบนี้ ถ้าใครเดาเป็นคำนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ คุณน่าจะพอเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆของ อักษรที่ไม่มีสระแล้ว อันนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นการทำงานคร่าวๆของอักษรแบบอับจาดครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีดังๆอยู่สองอักษรครับ ก็คืออักษรอาหรับิกกับอักษรฮีบรู ทีนี้ฟินิเชียนเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านทางบกแล้วก็เพื่อนบ้านทางน้ำนะครับ เพื่อนบ้านทางบกเนี่ยก็คือกลุ่มชาวอาราเมียน ขณะที่เพื่อนบ้านทางน้ำก็คืออีกชนชาติหนึ่งที่เก่งเรื่องการเดินเรือแล้วก็ค้าขายเหมือนกันนะครับ ก็คือชาว Greek นั่นเอง และเพราะว่าชาว Greek และฟินิเชียนเนี่ยมีโอกาสติดต่อด้วยกันหลายครั้งนะครับ ชาว Greek จึงได้รับอักษรฟินิเชียนมานะครับ แล้วก็ปรับปรุงให้เป็นของตัวเอง จุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับก็คือการเปลี่ยนจากอักษรที่มีแต่พยัญชนะให้มีสระด้วยกลายเป็นอักษรสระพยัญชนะ หรือว่า alphabet จากตอนแรกนะครับ อักษรที่รูปคล้ายวัวเนี่ยของฟินิเชียใช้แทนเสียงอ ชาว Greek เนี่ยไม่ได้ใช้ตัวนี้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้มันมาแทนเสียงเป็นสระอาทำให้มันแปลงร่างเป็นตัวอัลฟานะ อักษรตัวแรกของ Greek และเมื่อรวมกับอักษรตัวต่อมานะครับชาวฟินิเชียนเนี่ย ใช้แทนเสียงบอ มาจากคำว่าเบสแปลว่าบ้าน มันก็กลายมาเป็นเบต้า พอคำว่าอัลฟากับเบต้ามารวมกัน มันก็กลายเป็นคำว่าอัลฟาเบต้าหรือว่า alphabet ชื่ออักษรที่เรารู้จักกันนั่นเอง เพื่อนบ้านสายทางบกอย่างอาราเมียนเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับนำอักษรของฟินิเชียนเนี่ยไปพัฒนาต่อไว้ใช้กับภาษาตัวเองที่เรียกว่าภาษา Aramaic ก็เกิดออกมาเป็นอักษร Aramaic ที่ยังเป็นอับจาดเหมือนกับเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็กลายเป็นบรรพบุรุษของอักษรอาหรับ แล้วก็ฮีบรูต่อไป แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับพออักษร Aramaic เนี่ยมีการสันนิษฐานนะครับว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับอักษรที่สำคัญในอินเดียก็คืออักษรพรามี แล้วสงสัยไหมว่าอินเดียที่อยู่ไกลไปเป็นโยชน์เนี่ย อักษรของอาราเมียนไปถึงได้ไง หากดูจากแผนที่นะครับเราจะเห็นว่าสิ่งที่คั่นกลางระหว่างลีแวนนะครับ แล้วก็อนุทวีปอินเดียคือตะวันออกกลาง ในสมัยนั้นที่พระเยซูยังเป็นวุ้นนะครับ อิสลามกับจักรวรรดิของอิสลามเนี่ยก็ยังไม่เกิด พื้นที่แถบนั้นถูกปกครองโดยจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่าจักรวรรดิอาคิเมนิดนะครับ หรือจักรวรรดิเปอร์เซียที่เป็นจักรวรรดิเดียวกันกับที่จะไปต่อยกับแก๊งนครรัฐ Greek แล้วก็จะโดนอเล็กซานเดอร์มหาราชไล่เหยียบกลับในอนาคตนะครับ จักรวรรดินี้นะครับก็ได้บุกยึดไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ แล้วก็ได้ไปครอบครองเมโสโปเตเมียนะครับแถวๆนี้ ซึ่งแถวนั้นนะครับชาวอาราเมียนอาศัยอยู่จำนวนมากนะครับ ภาษา Aramaic ของพวกเขาก็กลายเป็น lingua franca หรือว่าภาษากลางนะครับ คล้ายๆกับภาษาอังกฤษในปัจจุบัน เพราะว่าแต่ละเผ่าก็พูดคนละภาษา เลยมีภาษากลางที่ทำให้ติดต่อได้ง่าย บวกกับอักษร Aramaic เนี่ยง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับ เพราะอักษรที่มีอยู่ในเมโสโปเตเมียอย่างคูนิฟอร์มเนี่ยเรียนยากนะครับไม่ต่างจากเฮียโรกลิฟิกของอียิปต์เลย แถมมันได้เป็นภาพสวยงามเหมือนอียิปต์ด้วยนะครับเป็นอักษรริมที่เป็น abstract อีก อักษร Aramaic นะครับเลยมีบทบาทที่ทำให้เฉิดฉายในฐานะภาษากลางในแถบนั้น แล้วก็อาคิเมนิดเนี่ยก็นำภาษากับอักษร Aramaic มาใช้เป็นภาษาราชการในช่วงหลัง ก็ได้ปรับปรุงใหม่นะครับ จากตอนแรกเป็น Early Aramaic เนี่ยเปลี่ยนเป็น Imperial Aramaic นะครับ เพราะแบบนี้นะทำให้อักษร Aramaic เนี่ยมีโอกาสได้โผล่ในแดนอินเดียนะครับ แล้วก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้อักษรพรามีนะครับ เพราะว่าจักรวรรดิอาคิเมนิดเนี่ยกินอาณาเขตกว้างไกลไปถึงอินเดียแล้วก็ปากีสถานตอนเหนือเลยนะครับ อักษรพรามีเองก็ปฏิวัติวงการไม่แพ้กันนะครับเพราะคล้ายกันกับอักษร Greek ที่รับมาแล้วเปลี่ยนระบบอักษรใหม่ จากตอนแรกมีแต่พยัญชนะเนี่ยพวกเขาก็ใส่สระไปเหมือนกันกับ Greek นะครับแต่ทรีตัวสระต่างออกไปจากของ Greek นิดหน่อยคือไม่ได้ให้ความสำคัญเท่ากันกับพยัญชนะเหมือน Greek นะครับเหมือนสระเป็นตัวประกอบมากกว่าให้พยัญชนะเป็นตัวหลัก มันกลายเป็นอักษรที่เรียกว่าอักษรแบบอาบูกิดานะครับหรืออักษรสระประกอบ ซึ่งก็จะเป็นอักษรเดียวกันกับของไทยนะครับทั้งไทยทั้งเขมรทั้งลาวเนี่ยก็จะเป็นอักษรสระประกอบเหมือนกัน พออักษรพรามีเกิดขึ้นในอินเดียเนี่ยมันก็กระจายออกไปทั่วเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนไฟลามทุ่งครับในอินเดียเองก็เริ่มมีอักษรที่แตกต่างจำนวนมาก แต่ที่น่าสนใจเป็นอักษรทมิฬพรามีนะครับแล้วก็แตกออกมาเป็นอักษรปัลลวะที่เราน่าจะเริ่มคุ้นเคยกันมากขึ้น ก่อนที่จะข้ามทวีปนะครับมาเป็นอักษรเขมรแล้วก็จะแตกไปเป็นอักษรไทยกับอักษรลาวอีกทีหนึ่งนั่นเอง ถ้าทฤษฎีที่อักษรพรามีสืบทอดมาจากอักษร Aramaic เป็นจริงนะครับ เราก็จะถือได้ว่าอักษรไทยของเราเนี่ยจะเป็นญาติกับอักษร Greek นะครับ หรือแม้แต่อักษรละติน แล้วก็จะทำให้อักษรฟินิเชียนเนี่ยเป็นอักษรพ่อทุกสถาบันอย่างแท้จริงนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาดูหน้าตาของอักษรฟินิเชียนทั้ง ยี่สิบสอง ตัวกันดูบ้างนะครับ ไม่แน่ใจนะว่ามีใครเคยดูเรื่องอิรุมะบ้าง เพราะว่าจะคุ้นๆกับชื่ออักษรเหล่านี้นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ชื่อลำดับปีศาจในเรื่องอิรุมะเนี่ยจะอ้างอิงมาจากอักษรฮีบรูนะครับสิบตัวแรก สาเหตุที่ใช้ชื่ออักษรฮีบรูนะครับเพราะว่าเรื่องอิรุมะเนี่ยก็อิงตำนานปีศาจของยิวซะเยอะ ถ้าใครสังเกตชื่อตัวละครนะครับในเรื่องอย่างเช่นบาบาทอสแอสโมดิอุสหรือว่าอาซาทอสเอ้ยไม่ใช่อาซาทอสนี่มันเทพเลิฟคราฟนะครับอ่าอย่างเช่นแอสทารอสหรือว่าไพมอนเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าชื่อพวกนี้อ้างอิงมาจากปีศาจเจ็ดสิบสอง ตนของกษัตริย์โซโลมอนนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์ยิว แล้วก็แน่นอนครับว่าปีศาจเจ็ดสิบสอง ตนนี้เอาไปอ้างอิงกับอีกหลายเรื่องเลยนะครับ ก็แน่นอนว่าจะมีเกนชิน แล้วก็อีกเรื่องก็กันดั้มไอรอนบลัดออฟแฟนครับที่ค่อนข้างตำนานนี้เอาไปใช้กับหลายที่มากเลยทีเดียว ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเชื่อมมาเรื่องนี้ได้ไง มาเริ่มที่อักษรตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ อักษรตัวแรกอ่านว่าอาเลฟ แปลว่าวัวนะครับ โดยใช้แทนเสียง glottal stop หรือก็คือเสียงออ่างนะครับออออก็จะเป็นต้นกำเนิดของอักษร Greek ตัว อัลฟาแล้วก็ตัว A ในภาษาละตินนั่นเอง แต่เพราะว่าในภาษาละตินแล้วก็ภาษากรีกเนี่ยไม่ได้ใช้แทนเสียงอนะครับ ก็เอาไปใช้แทนเป็นเสียงสระอาแทน ต่อมาก็คือเบตนะครับ แปลว่าบ้าน รูปร่างของอักษรเนี่ยก็น่าจะมาจากภาพของบ้านในอักษรอียิปต์โบราณใช้แทนเสียงบอใบไม้นะครับ เสียงบอนอนครับ ก็ใช้แทนเป็นตัวกำเนิดของอักษรเบต้าหรือว่าตัว B ในภาษาละติน ต่อมาก็คือกิเมลนะครับ มีความเป็นไปได้สองอย่างครับ น่าจะมาจากคำว่าอูฐนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือไม้เท้าเหวี่ยง หรือว่าไม้ขว้างคล้ายๆบูมแมลงนะครับ เสียงที่ใช้แทนก็คือเสียงตัว G ซึ่งไม่ใช่เสียงจอนะ แต่ว่าเป็นเสียงเกเกเป็นเสียงกอไก่ที่คอสั่นนะครับ ถ้าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปดูที่อีกคลิปวิดีโอหนึ่งของผมนะครับที่พูดถึงเสียง ไอ พี เอ ก็กดที่ตัว I ดูได้เลย มิวนะครับก็จะเป็นต้นกำเนิดให้กับอักษรแกมมาของ Greek นะครับ หรือว่าตัว C กับตัว G ของละตินนั่นเอง ต่อมาก็คือดาเลตนะครับ แปลว่าประตู รูปก็น่าจะมาจากคำว่าประตู บางทฤษฎีก็คิดว่าน่าจะมาจากคำว่าปลานะครับ ใช้แทนเสียงดอเด็กนะครับ ตัว D ก็จะให้กำเนิดเป็น ตัวเดลต้าในอักษร Greek นะครับ แล้วก็ตัว D ในอักษรละตินนั่นเอง ต่อมาก็คือเฮก็อาจแปลได้ถึงผู้ชายกำลังโบกมือนะครับ หรือว่าหน้าต่าง ใช้แทนเสียง H นะครับ เสียง H ก็จะเป็นต้นกำเนิดของอักษรเอปซิลอนนะครับ แล้วก็ละตินที่เป็นตัว E นะครับ ก็หน้าตาคล้ายๆกันหน่อย ที่มันไม่ได้แทนเป็นตัว H นะครับ เพราะว่าในอักษร Greek เนี่ย ภาษา Greek เขาไม่มีเสียง H นะครับ แล้วก็เอามาใช้แทนสระ A นะครับ เสียง A ต่อไปก็คือ วาวนะครับ หมายถึงตะขอใช้แทนเสียง W หรือเสียงวอแหวนของไทย ก็เป็นต้นกำเนิดให้อักษรอ่าอุปซิลอนนะครับ ที่เป็นตัว Y แล้วก็ละตินอีกหลายตัวอาจจะแทนตัว F ด้วยนะครับผม ซึ่งที่ไม่ได้แทนเป็น W ตรงๆเนี่ย เพราะว่าสมัยก่อนยังไม่มี W นะครับ W จะมาโผล่อีกที หลังโรมันไปนู่นเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของอักษรละตินเนี่ยก็ กดตรงตัว I นะครับ ไปดูเรื่องการออกเสียง classical ลาตินที่ผมให้ดูได้ ต่อไปนะครับก็คือไดยิน อ่าน่าจะมาจากคำว่าอาวุธนะครับ หรือว่าเครื่องพันธนาการ เสียงนี่จะเป็นเสียงตัว Z นะครับ เหมือนตัว Z ในภาษาอังกฤษเลยนะครับ แต่ไทยจะไม่มีเสียงนี้ ก็แน่นอนนะว่าเป็นอ่าที่มาของตัวอักษรตัวเซตาของอักษร Greek นะครับ แล้วก็ Z ของละติน ต่อไปนะครับ ชื่อว่าเคสนะครับ ก็มีที่มาหลายอย่างนะครับ ทั้งลานบ้านกำแพงอะไรประมาณนี้ ซึ่งใช้แทนเสียงข้อนะครับ โดยเสียงนี้เนี่ย อ่าไม่มีในภาษาไทยนะครับ เป็นเสียงที่เป็นรูปตัว S แล้วก็มีขีดข้างบน ค่อนข้างจะออกเสียงยากนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าออกเสียงประมาณยังไงนะครับ ลองพิมพ์หา ใน Google นะครับว่า voiceless pharyngeal fricative นะครับ ใครไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นชื่อยากๆแบบนี้ครับ ก็กลับไปดูคลิปตัว ไอ พี เอ ที่ผมพูดไว้นะครับ ว่ามัน ชื่อที่มาของเสียงเนี่ยเป็นยังไง ก็ลองเอาชื่อนี้ไป พิมพ์หา แล้วก็ลองดูรูปปากที่เขาทำตอนออกเสียงครับ นี่ก็จะเป็นเสียงที่เป็น แสดงด้วยตัว S ที่มีขีดข้างบน ตัวนี้นะครับก็จะใช้ แทนอักษร Greek อีตานะครับ ก็ อ่าจริงๆมันหน้าตาเหมือนตัว H นั่นแหละ เพราะว่ามันจะเป็นตัว H ให้กับอักษรลาติน ซึ่งจะแตกต่างนิดนึงนะ เพราะว่าอักษรลาตินเนี่ยใช้ตัวนี้เป็นพยัญชนะนะครับ แต่ว่าในอักษร Greek เนี่ยจะใช้ตัวนี้เป็น สระ ต่อไปนะครับก็คือเต็ดนะครับ อ่าหมายถึง วงล้อปั่นได้นะครับ หรืออาจจะมา อาจจะแปลว่าดีก็ได้ ซึ่งเสียงที่มันให้เนี่ยมันไม่ใช่เสียงต่อเต่าหรือว่าทอทหารนะครับ แต่ว่าเป็นเสียงที่อ่าผมก็ ออกยากอยู่ ลองไปพิมพ์หาใน YouTube นะครับว่าเป็นเสียงนี้นะครับ unvoiced unaspirated นะครับ pharyngealized apical alveolar stop นะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัว T แล้วมีแง่งข้างบนแบบนี้นะ ก็ลองลองไปดูในคลิปนะครับ ลองฝึกออกเสียงดูว่าหน้าตาปากเขาตอนออกเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะกลายไปเป็นอ่าตัวทีต้าใน ภาษาอักษร Greek นะครับ หลายคนน่าจะเรียกว่าเซตานะครับ ถ้าตอนเรียน วิชาตรีโกณมิติเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอักษรเดียวกันกับตัวนั้นนะครับ ที่ที่ที่อาจารย์หรือว่าครูเขาจะเรียกว่าเซตา อ่าอันนี้มันจะอ่านว่าทีตานะครับแทนเสียงของ Greek เนี่ยคือเสียง ที เอช หรือว่าเสียง the the นะครับในภาษาอังกฤษนั่นเอง ต่อมานะครับคือโยดน่าจะมาจากคำว่ามือนะครับ ใช้แทนเสียงยอยักษ์นะครับ เสียงเดียวกับยอยักษ์เลย ตัวยอตัวอันนี้ตัว J เนี่ย ใน ไอ พี เอ ไม่ได้ออกเสียงเป็นเสียงจอ แต่ออกเสียงเป็นเสียงยอนะครับ จะไปแทนอ่าไอโอตานะครับของ Greek นะครับ ก็เหมือนตัว I นะแล้วก็นั่นแหละตัว I ใน อักษรละติน แล้วก็เดี๋ยวมันจะวิวัฒนาการเป็นตัว J ของภาษาอังกฤษต่อนะครับ ต่อไปครับ แปลว่าฝ่ามือหรือว่าการจับนะครับ ก็จะใช้แทนเสียง อ่า K ซึ่งไม่ใช่เสียงคอควาย แต่ว่าตัวนี้เป็นเสียงกอ นะครับ เป็นเสียงกอนะ ไม่ใช่เสียงคอ ก็ชัดขนาดนี้นะครับ ก็ใช้แทนกลายเป็นตัวแคปป้าในภาษาอักษร Greek แล้วก็ตัว K ในอักษรละติน ต่อไปนะครับ ลาเมตหมายถึงไม้แทงหรือว่าการสอดนะครับ เสียงก็จะเป็นเสียงลอลิงตัว L เหมือนกันกับ ของภาษาไทยนั่นเอง ก็ มันก็จะกลายไปเป็นตัวแลมดาในอักษร Greek นะครับ แล้วก็ตัว L ในอักษรละติน ต่อไปเป็นเมมนะครับ แปลว่าน้ำ ก็ใช้แทนเสียงมอม้า เสียงมอที่เราคุ้นเคยกันดี มันก็จะไปแทนตัวอักษรมิวของอักษร Greek นะครับ แล้วก็นั่นแหละ M ของ อักษรละติน ไปคือนูนแปลว่า งู หรืออาจจะแปลมาจาก ปลานะครับ ก็แทนเสียงนอ หรือว่าเสียงตัว N ก็ กลายเป็นอักษร Greek นิวแล้วก็อักษรละติน N นั่นเอง ต่อไปนะครับซาเมกแปลว่าปลาหรือว่าการสนับสนุน ก็เป็นเสียง S หรือว่าเสียงซอโซของเรานั่นเอง ก็เขาบอกว่าน่าจะเป็นอักษรที่ กลายไปเป็นตัวไซในอักษร Greek นะครับ ก็ไซก็เป็นตัวนี้นะ สะกดแบบนี้ xi ต่อไปนะครับก็คือรายิน แปลว่าตา ก็รูปก็กลมๆแบบนี้ก็แสดงภาพชัดเจนอยู่เนาะ ว่าใช้แทนเสียงที่ออกเสียงยากอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็ภาษาอื่นก็ไม่ได้แสดงเป๊ะๆ ก็เสียงนี้มีชื่อว่า voice pharyngeal fricative นะครับ ก็แสดงเป็นรูปนี้เลย ถ้าใครจำได้เสียงตัวที่แล้วเนี่ยที่เป็นรูปตัว S มีขีดนะครับ เสียงนี้จะวางตำแหน่งปากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความต่างคือ voice กับ voiceless อ่า voice เนี่ยก็คือวางปากให้เหมือนตัว S มีขีดเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าให้คอสั่นกว่าเดิม ถ้าเสียง S เป็นก็ก็ก็ใช่ป่ะ อ่ายังไงแล้วลืมแล้วโอเคอ่าแต่แต่เสียงตัวนี้ก็จะเป็นออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าให้คอสั่นกว่าเดิมนะก็ก็ ไม่ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าแต่แต่ว่าลองเอาชื่อนี้ไป search หาแล้วก็ลองฝึกออกเสียงดูได้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ จะเป็น อันนี้คือโอไมครอนนะครับ อันนี้คือโอเมก้าของ Greek ของละตินก็จะเป็นตัว O เฉยๆเนาะของ Greek มันจะมีสอง O คือโอไมครอนกับโอเมก้าซึ่งที่เอาไปใช้แทนสระก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับอ่าเพราะว่ามันภาษาอักษรของ Greek ภาษากรีกเนี่ยไม่มีไม่มีเสียงตัวนี้นะ ต่อไปคือเป แปลว่าปาก ก็ใช้แทนเสียงปอปานะครับ ซึ่งไม่ใช่เสียงพอพาน จะกลายไปเป็นอักษรพายนะครับอ่าก็ที่เราพายที่เอาไว้ใช้เรียนวงกลมนั่นแหละ แล้วก็ อ่าตัวละตินที่เป็นตัว P นะครับ ไปก็คือซาเด แปลว่าอาจจะเป็นพืชต้นกกนะครับ หรือว่าไปตกปลา หรือเกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์นะครับ ก็ที่มายังไม่ชัดเจนมาก เสียงนี้เนี่ยอักษรนี้ใช้แทนเสียงที่ออกเสียงยากแล้วคล้ายๆตัว S นะครับ แต่เน้นเสียงหนักกว่าเดิม ถ้าใครอยากลองฝึกออกเสียงตามก็ ค้นหาเลยครับ unvoiced phala pharyngealized นะครับ apical alveolar อ่า sibilant fricative นะครับ ก็นั่นแหละ <laughs> ยาวมากก็ใช้แปลงร่างเป็นอักษร อ่าที่เรียกว่า ตาลนะครับ จะคล้ายๆตัว M หน่อย แต่ว่าไม่เหมือนตัว M ซะทีเดียวนะ ก็อยู่ใน อ่าอักษร Greek นะ แต่ว่า ไม่ค่อยเห็นบ่อยเท่าไหร่ แล้วก็มันไม่ได้ไปโผล่ในอักษรละตินด้วย ต่อไปนะครับคือกอบที่มาก็อาจจะไม่แน่นอนนะครับ เขาก็เสนอว่าน่าจะหมายถึงรูเข็มหรือว่าไททอยหรือว่าลิงคล้ายกับตัว Q นะครับ แต่เสียงไม่เหมือนซะทีเดียว ก็เสียงนี้มีชื่อว่า voiceless uvular plosive นะครับ ถ้าจะให้แปลง่ายๆก็ ออกเสียงเหมือนกอไก่เสียงกอนะครับ แต่ลิ้นอ่ะ ให้ ย้ายไปข้างหลังอีกนะครับ ดันลิ้นเข้าไปข้างหลังให้ไปถึงลิ้นลิ้นไก่นะครับ ก็จะเป็นเสียงกอกอไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกไหมก็ประมาณประ อ่าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนครับ มันก็จะกลายไปเป็นอ่าคอปะ ที่มันจะคล้ายๆตัว Q ก็จะเป็นตัว Q ใน อ่าอักษรละตินด้วย แล้วก็กลายเป็นตัวไฟนะครับ ต่อมาก็คือ เรช นะครับ แปลว่าหัว ก็ แน่นอนว่าใช้แทนเสียงรอ ซึ่งไม่ใช่รอแบบเป็นรอแบบอังกฤษนะ แต่เป็นรอกระดกลิ้นแบบไทยเลย ต้นกำเนิดนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวโรของ Greek นะครับ ที่มันจะหน้าตาคล้ายตัว P ของละติน แล้วก็แน่นอนของละตินก็จะเป็นตัว R แบบนี้ ต่อมาคือชินนะครับ น่าจะมาจาก ฟันหรือดวงอาทิตย์หรือคันธนูสักอย่างนะครับ จะคล้ายๆเป็นเสียงเชอซึ่งจะไม่ใช่เสียงชอช้างแบบไทยซะทีเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นเสียงที่มีชื่อว่า voice post alveolar อ่า fricative นะครับ ตัวนี้ก็จะแทนซิกมาของ Greek นะครับ หรือว่า S ของละติน แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ทาว หมายถึงเครื่องหมาย ก็ใช้แทนเสียงตอนะครับ เสียงต่อเต่าที่ไม่ใช่ตัวที เสียงทอ เสียงต่อเต่าที่ไม่ใช่เสียงทอทหาร ซึ่งก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็นการ ให้กำเนิดอักษร เทาของ Greek นะครับ เราน่าจะไม่ค่อยเห็นตัวเทาของ Greek เท่าไหร่ และก็แน่นอนว่าเป็นตัวทีของละตินด้วยนะครับ ก็สังเกตนะว่าหน้าตามันแทบไม่เปลี่ยนไปเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอักษรฟินิเชียน ถ้าใครได้ไล่ตามดูกับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็จะสามารถสังเกตได้นะครับว่าการเรียงของอักษรฟินิเชียนเนี่ยคล้ายอักษร Greek มากเลยครับ แล้วก็แน่นอนว่า อิทธิพลการเรียงของอักษร Greek มันก็ไปส่งผลกับการเรียงของอักษรละตินกลายเป็นภาษาอังกฤษในปัจจุบันด้วยนั่นเอง ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า อักษรฟินิเชียนเนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากนะครับในการพัฒนาการเกิดขึ้นของอักษรในแถบยุโรปนะครับ แล้วก็แถบอาหรับด้วย แล้วก็ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงนะครับ มันก็จะมีผลอย่างยิ่งต่อการเกิดอักษรต่างๆในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งรวมถึงอักษรไทยด้วยนั่นเอง